เก๋เดินไปตัดผมของฝนที่ฟุบโต๊ะหลับตอนกลางวัน ฉับ เสียงกรรไกรดังขึ้น ผมของฝนขาดเป็นสองท่อน ฝนตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงียและพบว่าผมของตัวเองสั้นลง เก๋พูดด้วยน้ำเสียงตอแหล อุ๊ย เราขอโทษนะ เห็นมีผมหงอกเลยจะช่วยตัดออกให้ ฝนฉุดขึ้นมา เราถามจริงเหอะ เราไปทำอะไรให้เธอเกลียดหรอ ฝนถามด้วยความไม่พอใจ ต้องเกริ่นก่อนว่าในสมัยเรียนมปลายนั้น เก๋เป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนมาตลอด แต่จู่ๆก็มีเด็กใหม่ย้ายเข้ามากลางเทอม เธอชื่อเสียงเรียงนามว่าฝน นั่นทำให้เก๋ตกกระป๋องทันที แถมยังเรียนเก่งอีกต่างหาก เก๋จึงเก็บความแค้นไว้ในใจว่า สักวันจะเอาคืนให้ได้ หลังจากจบมปลายไปแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปเรียนต่อที่อื่น และทำงานบริษัทต่างๆ เก๋มาทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งโดยใช้เส้นเข้ามา เก๋จึงขึ้นเป็นหัวหน้าที่บริษัทนี้ทันที ถ้าใครอยากอยู่อย่างสงบก็ต้องยอมประจบเก๋ ส่วนถ้าใครทำให้ไม่พอใจก็ต้องพบกับจุดจบโดยการกลั่นแกล้งสารพัด เช่น เอางานไปซ่อนบ้าง แอบลบงานคนอื่นบ้าง คงจะสงสัยกันสินะครับว่าทำไมเก๋ถึงสามารถทำอะไรแบบนี้ได้หรอ เก๋เป็นญาติกับผู้จัดการที่นี่นั่นเอง วันหนึ่งก็มีเด็กใหม่สมัครงานเข้ามา และเขาคือฝนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมตลอดกาลฮึในที่สุดวันที่จะได้ชำระแค้นก็มาถึง แต่เก๋กลับทำอะไรไม่ได้ เพราะเจ้าของเป็นคนดึงตัวมาจากบริษัทอื่น และกำชับว่าอย่าให้รู้ว่ามีการกลั่นแกล้งขึ้น ฝนเป็นที่รักของทุกคนในองค์กร ตั้งแต่ยาม แม่บ้าน และพนักงานแผนกอื่นๆ นั่นจึงทำให้เก๋ยิ่งไม่พอใจเข้าไปอีก หลายวันต่อมา เก๋เห็นว่าฝนหลับอยู่ จึงแกล้งทำเป็นดึงเบรกเกอร์ลงทำให้ไฟดับ และกล้องวงจรปิดทุกตัวไม่ทำงาน จึงเอากรรไกรตัดเข้าไปที่ผมของฝน ชึก ฝนเอาผิดเก๋ไม่ได้ เพราะไม่มีพยานหลักฐานในการชี้ตัวเก๋ จึงบอกไปว่า คอยดูเหอะ สักวัน เธอจะได้รับกรรมของเธอ ฝนทิ้งทวนก่อนไป คืนเดียวกันเอง มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันอำพรางตัวย่องเข้ามาบริษัททั้งหมด ห้า คน ทั้งหมดพุ่งไปที่โต๊ะทำงานของเก๋และเปิดคอมขึ้นมาใส่รหัสที่มีแต่เก๋เท่านั้นที่รู้ พวกโจรค่อยๆไล่ลบงานสำคัญที่เก๋ทำค้างไว้ และทำภาพหน้าจออันใหม่ให้ด้วย โทษฐานที่มาแกล้งพวกเรา เช้าวันต่อมา เก๋กรี๊ดเหมือนคนเสียสติอยู่ที่หน้าคอมของตัวเอง ใครมันเป็นคนแกล้งฉัน ฝนที่เพิ่งมาทำงานก็โดนเก๋ด่าไปด้วย แก ใช่ไหมที่เป็นคนลบงานของฉัน ฝนตลอกกลับเบาๆว่า มีหลักฐานหลอมากล่าวหาฉัน ผู้จัดการที่ได้ยินเรื่องนี้ก็เข้ามา และกำชับเก๋ไปว่า ถึงเธอจะเป็นหลานฉัน ฉันก็ไม่ไว้หน้าหรอก งานจะ present ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าแล้ว ถ้าไม่มีก็เตรียมกลับบ้านเก่าได้เลย ทำงานมาตั้งนาน ไม่รู้จัก backup ไว้ที่อื่นหรอ ผู้จัดการทิ้งระเบิดไว้ก่อนไป เก๋ที่ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ค่อยๆเก็บเอกสารทุกอย่างบนโต๊ะลงกระดาษลัง แต่แล้วก็มีมือหนึ่งเข้ามาขวางไว้ ฝนนั่นเอง เราจะช่วยเธอเองนะ แบ่งกันทำยังไงก็เสร็จ แต่มีข้อแม้ ฝนเข้าไปกระซิบที่ข้างหูของเก๋ และพูดอะไรบางอย่าง สุดท้ายเก๋ยอมตกลง แล้วทั้งสองก็ช่วยกันทำงานนี้จนเสร็จ และทำให้เก๋ไม่ถูกไล่ออก เช้าวันถัดมา เก๋มาทำงานด้วยบุคลิกใหม่ ทุกคนต่างอึ้งเมื่อเห็นเก๋ตัดผมสั้นเท่าติ่งหู และสิ่งที่ฝนบอกกับเก๋คือ ข้อแม้คือ เธอต้องตัดผมให้สั้นกว่าฉันในวันถัดไป เก๋เปลี่ยนไป ไม่พูดไม่จากับใคร และตั้งใจทำงานของตัวเอง เพราะเขาสำนึกแล้วว่าแกล้งไปก็ไม่มีประโยชน์ แถมมีแต่ศัตรู สู้ก้มหน้าก้มตาทำดีกว่า และบริษัทนี้ก็น่าอยู่ขึ้น เพียงแค่เก๋ปรับตัว แต่แท้จริงแล้วคนที่ลบไฟล์พวกนั้นก็คือฝนนั่นเอง ฝนรวมตัวกับพนักงานชุดเก่าๆ ย่องเข้ามาแก้เผ็ดเก๋ และเก๋ก็แอบเซฟไฟล์ไว้ตอนที่ฝนช่วยงานเก๋ ฝนแค่เอาข้อมูลมาก๊อปปี้วางแล้วทำเป็นยุ่งเฉยๆ เจ้าของบริษัทเห็นว่าฝนเรียนปริญญาสาย เอช อาร์ พัฒนาปรับปรุงองค์กรและบุคลากร สามารถแก้ไขสถานการณ์ในบริษัทดัง ๆ มากมาย เลยเชิญฝนมาทำให้บริษัทของตัวเองดียิ่งขึ้น ความจริงแล้ว ครั้งหนึ่งเก๋เป็นคนที่ทำงานเด่นมาก แต่กลับเอาไปใช้ในทางที่ผิดๆ ผู้จัดการและเจ้าของเลยอยากแก้ไข และให้โอกาสเก๋อีกครั้ง